เอามาเริ่มแกะกันนะคะ พัสดุที่สั่งมามันจะมี เมล็ดฟิโลใบมะละกอนะคะ มีอยู่สิบเม็ดราคารวมส่งสองร้อยบาทนะคะ มาดูกันนะคะ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือ คู่มือ คู่มืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้นะคะ เมล็ด สิบเม็ด เล็กมากเลยนะคะ อ๋อ อันนี้คือใบคู่มือในการเพาะนะคะ ค่ะ จากที่อ่านมานะคะ เขาบอกว่า ให้เราหากล่องสุญญากาศนะคะ เราก็จะเอากล่องพลาสติกที่ใช้ใส่ขนมนะคะ แล้วก็ให้ใช้ขุยมะพร้าวใส่ลงไปครึ่งกล่อง จากนั้นก็ใช้ ฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำลงไปให้เปียก แต่ของเรานะคะ แช่น้ำไว้แล้วเราก็ต้องเอาบีบน้ำให้ออกนะคะ จากนั้นก็วางเมล็ดลงไป บนขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้นะคะเมล็ด มีอยู่สิบเม็ดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทเมล็ดลงไปบนถาดนะคะ แล้วก็หาที่คีบมาคีบนะคะ มันจะดีมาก แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จุ่มน้ำนิดๆนะคะ มาแตะก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แตะแตกน้ำนิดนึงนะคะ จุ่มจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ แตะเมล็ด เนี่ยนะคะ จุ่มน้ำค่ะ แล้วก็แตะเมล็ด วางไว้บนขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำลงไปนะคะ ให้มันชุ่มนะคะ แต่อย่าให้แฉะนะคะ หลังจากนั้นถ้าฉีดเสร็จแล้วก็ปิดฝารอให้เมล็ดงอกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดกล่องนะคะ กล่องนี้ก็จะแน่นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่แน่นเราก็จะติดด้วยสกอตเทปใสนะคะ อันนี้ค่ะ เขียนวันที่ไว้นะคะ